ครับ สวยไหม
ไม่ทำแบบนี้
ไม่ทันแบบนี้
แบบนี้ไม่ทำนะ
ครับ
อีแบบนี้ไม่ มีมอด้วยเหรอ
ไม่มีหรอก ว้าว สวยไหม
สวย
สวยนะ ไปเดินเล่นครับ มา เดินเล่นครับ
อย่าเพิ่งไปสิ
มาเดินเล่นครับ
แต่ที่ อันนู้น คือวันนี้
มาทางนี้เลย นะครับ
อยู่ที่หาน่ะ
อืม
อยู่ที่หา
ไม่มีอะไร โอเค ช่วงนี้กำลังคลั่งมาริโอ อ่ะไปเดินไปเลย เดินเล่นไป โอเค โอเค
เดินไม่ได้
ไป เดินมาทางนี้ครับ
เดินทางนี้
มาเลย ทางนี้ครับบรรดา ไป ไป เชิญไล่ โอเค ไปเลย เดินไปเล่นไปเลยครับ
เอ้ยทางนี้
ใช่ อ่ะ stop ก่อน stop ก่อน อืมระวังตีลังกาเดินดีๆ
แต่นี้
ครับ
ไปเอาปืนสักที
ใช่เดี๋ยวเราไปเอาจักรยาน
แต่ได้ไหม
อากาศดีไหมวันนี้ ชอบไหมครับ อากาศดีนะครับไป เดี๋ยวเราไปเอาจักรยานนะ เดินขึ้นไปเลยครับ
อันดา
<laughs> ครับ <laughs> อากาศดีจังเลย ตรงนี้ยาเป้เคยมาเนี่ย
อากาศดี
เคยพาลุงมาถ่ายรูปตอนนั้นดอกทิวลิปเรียงกัน สวยมาก ปีนี้เขายังไม่จัดเพราะว่ายังอากาศยังไม่เย็น แล้วก็จริงๆจะเป็นวันพ่อเนาะวันนั้นมาเป็นวันพ่อ อะ ระวังนะ ระวังนะ ช้าๆช้าๆไป
ตัวเช
อืม
นี่ อันตรายเออทำอะไรช่วย
ไป อ่ะ ค่อยๆดู
No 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 no
ค่อยๆลง
no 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 no
<laughs> ดึงไว้ ไป
no.
อืม ออกกำลังกายนะครับ
โอเค ไม่ทำแบบนี้นะ
ครับ เดี๋ยวนี้จะเดินตามไปครับ เรือไงครับ
เราก็ใส่อันนี้
โบ๊ทเขาคว่ำไว้ครับ
ตั้งใบแต่อันนี้
ไปทางไหนดีครับ
ไปทาง
ระวังนะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะ สูง ดูโบราณดี
อาจารย์ขับเรือน่ะ
ครับ ปั่นไปตามทางเลยครับ
กลัว
เห็นไหมพี่เขายังเล่นเลย หลบมาทางนี้ครับ
กลัวตกจังอ่ะ
อ่า เห็นไหมสวยไหมวิวสวยไหม
นี่สวยจัง
วิวสวยนะ อ่าดูดูทางด้วยดูทางด้วยดูทางด้วย ดูทางด้วยครับดูทางด้วยครับ ดูทางด้วยนะ
ละลาย
ไปเลยปั่นไปเลยครับ
หนู เสียงนก
นกตัวเล็กร้อง
เสียงนก
ระวังรถระวังรถมา
ดูนะ
ว้าววันนี้เขาเปิดน้ำพุด้วยครับ
เปิดน้ำพุเหรอ
ครับ
เปิดน้ำพุได้ไหม
อืม อ่ะ
ของเรื่องดอก ของเวลา เวลา นั่ง ก็อยากไปอันนั่ง
นั่งอะไร ปั่นรีบปั่น ไปเลยครับ ไปเลยไปเลยนำไปเลย
ตอนรถ
แสงจะหมดก่อนเร็วๆครับมา อ่า
แต่
ครับ
อะไรคะ
ครับมา เอารถมาจอดตรงนี้ครับ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะไปขี่เรือเป็ดกัน เป็ดหรือหงส์เนี่ย หงส์เนี่ย หงส์หงส์สีขาวครับ
โอเคพอแล้ว
โอเคเท่จังเลยล่ะ
แค่ตังเลย
อืมเดี๋ยวนี้ก็ใส่มั่ง
<laughs> อันตาชอบอันนี้
โอ้ย เราน่าเกลียดจังเลย
อันตาชอบอันนี้ สวย ลาลาแบบนี้ ลาแบบนี้
จับมือก่อน
ลาแบบ ลาแบบนี้
ร้อยหนึ่ง นะครับ ปึ๊บ อ่ะปั่น
อันตาปั่นไม่ได้
อ่ะปั่นไปเลย
อันตาปั่นไม่ได้
ขาหนูสั้นไปเดี๋ยวโตขึ้นอีกนิดนึงเดี๋ยวค่อยมาปั่น ตรงนี้ยังปั่นไม่ได้ โอเคไหม โอเคไหมขาหนูสั้นไป ยังปั่นไม่ได้ครับตอนนี้ เดี๋ยวอันดาโตขึ้นอีกนิดนึงเดี๋ยวอันดามาปั่นใหม่มากับมามีด้วยนะ พาพี่มิมาด้วยนะพาพาย่ามาด้วย อ่านั่งดีๆนั่งดีๆเดี๋ยวนี้จะปั่นแล้ว เดี๋ยวนี้จะพาไปน้ำพุ นั่งดีๆระวังตก
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
อันตาความขี่เรือ
เรืออะไรขี่เรือครับ
โอ้ยน้ำพุ
ครับ
ระวังระวัง
อืม
No God please no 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 God please no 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 please God no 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 No!
อยากเปียกไหมอยากเปียกไหม อยากเปียกไหม
เอาฝนตกนะ
<laughs>
เงาเงา
อยากเปียกไหมครับ
ไม่เปียก
ไม่เปียกนะ ให้แดดดี้ปั่นไปไหน
อันนี้ ทางนี้หมุนหมุนหมุน ทางนี้หมุนได้
เอาอ้อมเหรอครับอ้อมไปใช่ไหม เขาเรียกว่าอ้อมลูกหมุนหมุนไปอ่ะ
เหมือนเครื่องซักผ้า
ใช่ ให้เครื่องซักผ้าใช่ไหมหมุนหมุนใช่ไหม
เหมือนซัก
โอเคโอเค ให้อ้อมอ้อมไปนะครับ
ต้องซักผ้า อาทิตย์จะมันเปียก
อืม
โอเค
<laughs>
เหมือนโลกกัน
อ่ะตกนะตกนะ นั่งดีๆครับนั่งดีๆตรงนี้สวยจังเลย อืม โชคดีจังเลยได้มาเที่ยวเหรออืมตัวแค่นี้ได้เที่ยวไปทั่วแล้ว
ย่า
นะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอา go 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 เราจะเลี้ยวไปไหนเนี่ย
เริ่มไปหมุนหมุนหมุน
โอเค เราจะเปียกไหมเนี่ย เราจะเปียกไหมเนี่ย อะไรอยากเปียกไหม อยากเปียกเหรอครับ อยากเปียกไหม อะไรอยากเปียกไหม
อันนี้ใส่หมวก
เออเราใส่หมวกไม่เปียกใช่ไหม
ต้องใส่หมวก
ว้าวน่าจะเปียกหรือเปล่า <laughs>
จะเปียกครับ
อันดาเปียกไหม
เปียกมันจะอยากก็มอง
เออเดี๋ยวตกน้ำอย่าไปใกล้มาก
อยากเปียกครับ
อยากเปียกเหรอครับ เดี๋ยวเขาไปเล่นน้ำที่บ้านอ่ะตรงนี้อันตรายลูก
ไอ้
เดี๋ยวพาไปเล่นน้ำสวนน้ำแถวบ้านนะอยากเปียก วันนี้สนุกไหมครับ
วันนี้สนุก
ชอบไหม หืมชอบไหม ชอบไหม วันหน้าพาใครมาอีก พาปู่กับย่ามาด้วยเนาะ พาพี่มิมาด้วย เดี๋ยวตกลูกขยับไปทางนี้ อย่าไปใกล้ทางนั้น
สวัสดีปาตาปั่นจักรยานหมุน
อืม <laughs> เด็กไม่อยากกลับบ้านครับ นี่มัน ห้าโมงครึ่งแล้วครับ ไปต่อกันเขาบอก โอเค เดี๋ยวไปต่อกันนะ
ฮัลโหลคนฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหลบ๊ายบายพี่เหรอ
สวัสดีอันตาตามันไปเออ
เอออันดาไปแล้วนะ
ตาตาตาไปเจอเท่
ครับ ทักเข้าไปทั่ว มา พามาชอบไหม
เจ้า
ชอบ เดี๋ยวพามามีมาด้วย
ดู ตกใจตาตาแต่ที่ปั่นจักรยาน
เออปั่น
แต่ที่ปั่นจักรยานเร็วสู้
เร็วสู้เร็ว
สู้ สู้
มันใช่พ่อมันเร็วสู้
สู้ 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 วิ่งหนี
เมื่อกี้เหมือนจะเป็นปลาบึกอะตัวใหญ่มาก
วิ่งหนี
ตัวน่าจะ
วิ่งหนี
น่าจะหนักประมาณ หกสิบกิโล มีปลาบึกนะในเนี้ย
ว้าว
นั่นไง นั่นไง เออ นั่นแหละ นั่นแหละปลาบึกอะลูก มันกินคนด้วยนะ ปลาบึกมันกินเนื้อนะ มันกินคนด้วย
วิ่งหนี
ไปเที่ยวต่อ ไปไหม ไปเที่ยวต่อไหม
โอเค
โอเค
วิ่งหนี
ไปยังไงวันเนี้ย ขึ้นเรือยังไง ขึ้นท่าอ๋อนู่น
No, no, please, please stop. Stop.
No please this stop เหรอ
No, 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 no. No, no, please, no. No, please, no.
ใส่แมสก่อน มือสกปรกแล้ว ใส่แมสก่อนแล้ว
น่ากลัว น่ากลัวหมดเลย
ใช่ บายบายน้ำพุก่อน
ไม่เคยน่า
เดี๋ยวมาใหม่ครับ บอกด้วย เดี๋ยวอันดามาใหม่นะ
วิ่งหนี
ครับ ครับ
แต่อันนี้อันตรายปัง
ใช่
ไฟไฟไฟแต่ของหมาไม่หล่น
อืม
อันนี้ของหมาไม่หล่น
ครับ
น้ำ ของหมาไม่
ครับผม ไป มืดแล้วครับ เดี๋ยวมาใหม่นะ เดี๋ยวอันดามาใหม่นะ เอ๊ะ
Stop!